มาแล้วสวัสดีนะครับบ้านเทิดไทยสิบเอ็ดกิโล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family Family ตลอนทัวร์กับครัวลุงเด่นเปิดหัวคลิปใหม่แล้วครับพี่น้อง
ค่ะ วันนี้เรา
กลับมาอยู่บ้านได้สี่สาห้าวันไปส่งย่าไปหาหมอไปทำธุระเรียบร้อยแล้ว เอ่อเราก็มี plan จะเดินทางกันต่อทริปนี้มีผู้จัดการส่วนตัว ร่วมในการออกคลิปอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการ
มาเที่ยวด้วย มาเที่ยวด้วย
เงียบเหงาเกินไปแล้วก็อีกอย่างคือลุงเด่น
เออ ตังค์หมด
นะ เงินหมดต้องเอาผู้จัดการมาด้วยครับทริปนี้ก็จะยาวๆไปนะครับวันนี้เปิดหัวคลิปมาเราจะมุ่งหน้าสู่ดอยเทิดไทยนะครับบ้านหินแตกนะ
ค่ะ
มีของป่าขายโอ้เห็ดโคน
โอ้เห็ดโคนเห็ดปวก
เห็ดปวกโอ้ยหลายอย่างเลยเดี๋ยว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 มันมีข้างหน้ามีเยอะ
ปวกเห็ดปวก
คืนนี้เราเลยจะมานอนที่ดอยเทิดไทยก่อนนะครับติดตามได้ทั้งช่องครัวลุงเด่น Family แล้วก็ช่องหลักของเรานะครับรถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับพี่น้องอ่าก็ช่องเดิมก็คือครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับแต่เป็น
ค่ะ
อี พี ของการเดินทางนี้ก็จะเป็น อี พี ของการเดินทางของผมไปเรื่อยๆนะครับรถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่น ไป
เอา
โยโยโย อ่านู่นพี่น้องติดชายแดนของเมียนมานะครับข้ามดอยโตๆสูงๆเลยนู่นก็
เป็นเมียนมา
เป็นประเทศเมียนมานะครับนี่ทุ่งดอกบัวตองเป็นอันนี้แหละ
โอ้ปีปีไหนที่เรามาเที่ยวสวยมากเลยเนาะ
นู่นทะเลหมอกจะมีนู่นเลยนะครับสวยๆเดี๋ยว ก็ ตอนนี้มันยังบ่ายโมงสี่สิบห้าก็เขาคงมาอยู่กันอ่ะเราก็อาจจะเดินอาจจะช็อป
อ่ะ
ซื้อของกินของใช้เดินตลาดนิดหน่อยๆนะครับแล้วก็ตอนเย็นเราก็จะไปกินข้าวบ้าน
เดินตลาด
อ่าคุณพ่อนะครับนะบ้านบ้านสาวมอนบ้านสาวมอนคืนนี้
เดี๋ยวอาจจะนั่งรอน้องมอนที่ร้านกาแฟหรือว่าอะไรก็ได้
ได้ได้เดี๋ยวตามกันไปดูนะครับตอนนี้มาถึงดอยเทิดไทยเลยบ้านหินแตกมาแล้วเดี๋ยวจะพาน้องฝ้ายไม่ได้มานานเข้ามาข้างในนี่คือทางที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรนะไอ
ดอยคำใช่ไหมคะ
หัวไม่คำหรือว่าไปบ้านพญาไพติดกับชายแดนเมียนมา
อ่า
แต่ว่ารถตู้รถตู้คงจะขึ้นตรงบ้านพญาไพ ได้แต่ว่ารถตู้อาจจะขึ้นไปตรงค่ายทหารที่ติดกับ ทหารตรงนั้นไม่ไม่ไหวมันคือรถตู้มัน กลัวตอนลงตอนลงนะครับมันจะเป็นทางตรงไร่ชาพุตานแห่งที่หนึ่ง ไร่ชาฉุยฟงอันอันแรกอ่ะที่อยู่ตรงแม่จันคือไร่ชาฉุยฟงมันเป็นสาขาสองนะแต่ของแรกเขาอยู่ติดกับชายแดนพม่าอยู่รั้วเดียวกับทหารพม่า
อ๋อเหรอ อืม
ตรงวันชาติไทยใหญ่เขาก็ไปจัดงานกันตรงนู้นนะครับนี่เราจะขับรถไปชมเผื่อไปเจอร้านกาแฟร้านอะไรสวยๆก็ไปถ่ายรูปนะเพราะว่าดูรถดูรถทหารนู่น
ค่ะ
เพราะว่า กว่า ตอนนี้มันก็ยังบ่ายสองเองเราไปเล่นกันก่อนนะครับเราไปขับรถเล่นกันก่อนไปชมวิวไป
ค่ะ
อ่า
หาจิบกาแฟหน่อย
อ่าไปดูธรรมชาติสวยๆแต่เส้นทางการไปนี่มันสวยจริงนะเป็นทางเล็กๆไปครับ
ค่ะ
ติดกับชายแดนเมียนมาครับผ่านค่ายทหารผ่านหลายอย่างแหละ
ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะมี
นี่ข้างหน้านี่คือแยกหัวแม่คำถ้าบ้านหัวแม่คำเนี่ยคือทุ่งดอกบัวตองนะครับ แต่เราจะตรงไป
มี อ๋อเราตรงใช่ไหมไม่ไม่ได้ไปทาง
แต่ว่าขากลับเราจะกลับทางนี้
อ๋อเราจะกลับมาอ้อมถือว่าเราไปอ้อมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า วรอุทยานสันผาพญาไพร
โอเค
ข้างหน้าก็เป็นค่ายทหาร ด่านทหารทหารเยอะครับตรงนี้เพราะมันเป็นชายแดนเนาะ
ติดชายแดนนะ
ถ่ายถ่ายได้เลยไม่ต้องปิดนะเดี๋ยวให้จะให้ดูเนี่ยก็เป็น ข้างหน้านี่ก็จะเป็น เป็นตชดเป็นหลายๆอย่างครับ นี่แต่ว่าเดี๋ยวมีร้านอะไรให้เราไปนั่งเขาก็แต่งร้านสวยๆแล้วก็ไปนั่งไปเที่ยวกันครับ ไม่ได้มานานละอันนี้ติด ติดฝั่งลาดฉานเลยครับ
มีงานอะไรเนาะนี่
ติดลาดฉาน
ขึ้นบ้านไหมวะ งานแต่งงานอ๋อ
โอ้งานแต่ง
แวะกินข้าวนี่บ่ <laughs>
ที่นี่เขาแต่งช่วงนี้เนาะ งานแต่งที่ใด
เออเป็นได้แขกรับเชิญนะ
เป็นได้แค่แขกรับเชิญ พอละ
โอเคค่ะอย่าเดินทางกันก่อนนะคะเดี๋ยว
นี่นี่ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้เห็นไปเรื่อยๆครับเส้นทางการเดินทางของเรา เผื่อมีอะไรน่าสนใจ บ้านข้างหน้านี้ม้งเก้าหลังอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
บ้านมงเก้าหลังที่เอ่อ
อ่า
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนข้างหลังเรานี่เลยบ้านหินแตกก็คือบ้านของบ้านขุนสาครับนะ ตอน ตอนขุนสานะเขาก็อยู่บ้านข้างในนี้แล้วนี่เราจะเลยบ้านขุนสามา
โอ้นี่สวยดีนี่นี่นี่เนาะ
นี่มันอาจจะมีบางช่วงมันจะเป็นนานาขั้นบันไดนะ
ค่ะ
นี่ ไม่เหมือนนาขั้นบันได สวย เปิดกระจกกินลมชมวิวไปครับ
อืม
มาถึงฝั่งไทยแล้วค่าน้ำมันไม่กลัวเลย โยชิบอกจะไปไม่สายแล้วจะขึ้นดอยจะไถน้ำมันหมดเท่าไหร่บอกโอ้โห รถตู้นี้มันก็ประหยัดนะ ร้อยสองร้อยมั้งรถตู้นี้ ประหยัดดีอยู่ ขึ้นดอยดีแต่ลงดอยไม่ค่อยดี
เพราะว่า
มันไม่มีระบบในการช่วยในการเบรกอะไรเยอะถ้าอย่างรถเกียร์ออโต้หรือว่าถ้าเป็นตัวเกียร์ออโต้จะดี
อ๋อ
เวลาลงดอยมันช่วยได้เยอะอันนี้ที่เราไปแม่ฮ่องสอนเนาะ
ค่ะค่ะ
ใส่เกียร์หนึ่ง ก็เอาไม่อยู่ครับ ถึงแม้จะเป็นเกียร์หนึ่งมันก็ มันก็ยังมันก็ยังฝืนมันอ่ามันจะ
มันพุ่งอยู่ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นรถอย่าง
หรือว่ารถเรามันอาจจะดับด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวมันมันไม่มีระบบอะไรเลยมันเป็น
ก็ไม่เกี่ยว
manual
อ๋อข้างหน้านี่เป็นด่าน
มันเป็น manual เกินไม่ไม่มี A B เอ บี เอส ก็ได้จะไม่มีเป็นพวงมาลัยธรรมดา
ข้างหน้านี่เป็นด่านแล้วนะลูกเด่น
อ่าด่านทหาร ค่ายทหารค่ายตชด
ด่านใหญ่ด้วยนี่
มีมีหลายด่านเข้าไปข้างใน
อืม
รถตู้ฟิล์มมืดๆกองร้อยทหารม้าที่หนึ่ง
โอ้ ผู้สาวออกมาพอดี
หน่วยเฉพาะกิจทหารม้าที่สาม ขาออกมาก็คงจะได้คุยกับเจ้าที่สักหน่อยแหละ
ไปใส่มา
รถรถตู้ฟิล์มมืดๆเนี่ย อ๋อสาวอย่างน้อ ผู้สาวแก้มแงงยางไว้ บ้านผาจีสี่กิโล ขี่ไปจนสุดนี่ก็คือสุดประเทศเลยนะ
อ่ะปะ
โอ้สวยมากเลยหมู่บ้านนี่ครับเป็นถนนขึ้นไปแล้วก็
มาลองไป
สุดถ้าข้ามดอยตรงนั้นไปคือประเทศเมียนมานะครับถ้าข้ามดอยตรงนี้นะ คืออ่าบ้านพญาไพก็อยู่ข้างหน้านี่ครับน่าจะน่าจะข้ามดอยนี้น่าจะเป็นประเทศเมียนมานะครับ นี่
แล้วด่านที่เขาข้ามกันอยู่พญาไทด้วย
อยู่บ้านพญาไพ อันนี้มันมันแม่หม้อแล้วเมื่อกี้ขึ้นดอยมา ชันมากน้ำมันหมดไปครึ่งเกือบครึ่งขีดอ่ะ <laughs> ที่นี่เหมาะกับการปลูกชาอะโวคาโดดูนี่ข้างทางนี่เขาเป็นชาหมดนะครับเนี่ยเห็นไหม
ไหล ไหลทั้งดอยนี่มีแต่ช้างนั่นเลยค่ะ
ชาอูหลงชาที่เห็นนั่นคือไร่ชาหมดครับ
ค่ะ ทั้งทั้งดอยเลย
นี่ อ่า ปลูกชาทีเขาเก็บได้ยี่สิบสามสิบปีนะ บ้านเราทำนาปีนึงนี่เก็บได้ฤดูกาลเดียวก็ต้องทำใหม่ที่นี่ก็คือเก็บได้อย่างเดียว
ปลูกแล้วก็เก็บอย่างเดียวเนาะ
เก็บอย่างเดียวยี่สิบปีเลย นะเดี๋ยว
ไม่ได้เคยเข้ามาขนาดนี้
เคยไหม
ไม่เคย
อ๋อ
แล้วก็ถนนดีด้วย
แต่แต่ว่าถนนดี ถนนดีที่นี่ คือเปลืองน้ำมันทั้งขึ้นทั้งลงครับลงดอยก็ต้องใส่เกียร์สองวัดรอบต้องงั้นเบรกจะไหม้วัดรอบไป สามพันกว่ารอบนะครับ งั้นเบรกเราจะไหม้ คือขึ้นดอยก็เปลืองน้ำมันอ่ะลงดอยก็เปลืองน้ำมันอ่ะ ฟังเสียงเครื่องยนต์
ดูดูเนี่ยไล่ช้างเลย
ที่ที่เห็นข้างหน้านี่คือไร่ชาครับ ชาอาสัมชาอูหลงนี่ครับน่าเป็นอูหลง ที่นี่ก็จะเป็นกลุ่มพี่น้อง ชาติพันธุ์หลายหลายกลุ่มครับอยู่ที่อยู่ที่นี่ติดชายแดนเมียนมาครับ มือไหวไหมไหวไหมเปลี่ยนเกียร์เกียร์สามไหวไหม ได้ แต่ถนนดีครับถนนฝั่งไทยนี่ดีกว่ากันเยอะ เมื่อกี้เราเห็นหมู่บ้านนั้นทางเข้าไปก็จะเป็น ทางเล็กๆนะ
อ๋อ
นี่ได้เป็นน่าจะเป็นหมู่บ้านที่ที่ที่สร้างใหม่ เพราะว่ายังถนนยังแบบเพิ่งทำ บ้านบ้านแม่หม้อโอ้บางบ้านก็หลังโตนะ คือที่นี่เขามีสวนชาครับอ่าเป็นพี่น้องจีนยูนนานก็มีครับที่นี่ เป็นพี่น้องเมี่ยนก็มี อาคา มีหมดครับ ที่นี่เขาขายชานี่ก็มันได้เยอะนะเพราะ
ก็ดูเพลินดีเนาะ
อ่า ก็งามหูงามตาแหละ
ดูแบบ เออ
เดี๋ยวหมู่บ้านข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านพญาไพครับ ไม่อยากคิดว่านี่เชียงรายแล้วก็เข้ามาสุดไกลขนาดนี้จะเจออย่างนี้เธอไม่เคยมาเหรอ ทำไมพี่มาสองครั้งสามครั้งนะ งั้นเดี๋ยวจะ
มามาถึงส่วนมากก็เคยไปดอยแม่คำ
อ่าอันนี้อันนี้มันมาอีกด้านหนึ่ง
อ๋อมา
นี่บ้านพญาไพ บ้านแม่หม้อตรงไปบ้านแม่หม้อนี่ก็จะสุดชายแดนละไม่มีไม่มีไม่มีทางไปละ ให้ให้เราให้เราเลี้ยวบ้านพญาไพตรงนี้
ตรงนี้ใช่
ข้างว่าข้างบนนั่นก็คือฐานปฏิบัติการก็คือค่ายทหารละ
ขึ้นไปไม่ได้ละ
ขึ้นได้ก็เป็นหมู่บ้านแต่ว่าถ้าเราจะไปบ้านพญาไพเรามาทางนี้
อ๋อ ไร่ชา
เนี่ยเป็นชาหมดที่ปลูกแล้วครับ
ถ้าไปพญาไทนี่เราก็ไปดอยแม่คำได้ใช่ไหมไปได้ไหม
อ่าอ่าอ่าน่าน่าจะอ้อมหากันได้
ยางมะตอย
อย่างมาตอยหลบๆกันเลย รถขาวจะเป็นรถดำแล้วเพิ่งมาใส่ใหม่เลยนะเนี่ย เนี่ยมันสวยตรงนี้แหละเห็นไหม สวยตรงต้นชานี่แหละที่นี่ไม่ต้องทำได้อย่างอื่นครับปลูกแค่ชาก็ โอเคแล้วเพราะว่ามันอยู่สูง
อากาศ เออมันสูงแล้วก็อากาศถ้ามันมีไอ้นี่มันน่าจะสวยมากเลยเนาะ
นะโอ้ยนะขั้นบันไดสวยเลยเห็นไหมนะข้างล่างเนี่ย อุ้ย
ไหวไหมครับ
สองไหวไหมสองไม่ไหวครับ ทางขึ้นมามันกิ้งหนักหนึ่งอย่างเดียวหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองอย่างเดียวเลยตอนนี้ก็วัดพันวัดรอบเจ็ดสามพันนี่แล้วครับเนี่ย ก็จะเปลืองน้ำมันหน่อยๆแต่ว่า แลกกับความสวยงามฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ โอ้ยนานาสวยมาก
สวยสวย
นาขั้นบันได ดู
บ้านโน้นน้ำฝนมาทางนี้ไหม
ไม่ไม่ ไปทางบ้านโยชินั่นแหละ
ยางบ้านโต
ยางมาตอย ใส่เมื่อกี้เนี่ยก่อนหน้าเรานี่เองเนี่ยยางมาตอยเนี่ย นี่แล้วข้างๆนี่ก็จะเป็นสวน ไร่ชาหมดครับ ชาอูหลงชาเนี่ย เดี๋ยวไร่ชาเอ่อไร่ชาพุตานไออันอันอันหนึ่งอ่ะไร่ฉุยฟง ก็อยู่ข้างหน้านี่นะครับ เอ้ย
วิไลข้างหน้านี่สวยมากเลย
เดี๋ยวขึ้นนั่นชันอีกดูดิทางขึ้น เร่งเลยนะ มันไม่มีจังหวะให้เร่งอีก ไป ไป เออ
อุ้ยเสียว
อ่า คืนนี้จะพาเธอมานอนแคมปิ้งแถวนี้แหละ
เนาะตอนแถวนี้ก็น่าจะอากาศดีนะลุง
ฮะ ติดชายแดนเลยนะจะกล้านอนเหรอ
ติดชายแดนแล้วเหรอ
ติดชายแดนแล้ว
อ๋อเหรอ
เป็นเป็นหมู่บ้านที่ติดกับพม่าครับไร่ชาของไร่ชาฉุยฟงสาขาหนึ่งเนี่ย ติดกับรั้วพม่าเลยนะ แต่แต่เราเราคงจะไม่ได้เอารถตู้เข้าไปครับอยู่อยู่ข้างในนี่แหละนี่แหละ นี่ฝั่งนี้ก็ฝั่งเมียนมาครับเข้าเขตรัฐฉานแล้ว
อ้าวเหรอฝั่งฝั่งนี้เมียนมาเหรอ
มันเนี่ยอันนี้ยังของไทยอยู่เลยไปอีกดอยลูกหนึ่ง เอามาแล้วบ้านพญาไพรเล่าจอนะครับนี่นี่ทางไป ค่ายทหารของไทยกับของพม่าติดกันอยู่ตรงนี้แต่ว่าต้องใช้รถโฟร์วิวหน่อยครับ รถตู้นี้ก็ไม่ไม่แนะนำดีกว่ามันจะลบอ้อมไปทางนู้นนะนะเรามาถึงแล้วครับบ้านพญาไพรซึ่งติดกับชายแดนเมียนมาเลยนะครับที่นี่ ดู
ใหญ่เริ่มเทิมกันนะ
โอ้กระปุกเช้า ก็ เขาปลูกชาปลูกอะไรที่นี่นี่ดูข้างๆบ้านนี่ใช่สวนชาหมดเลยครับ ไปนู้นอ่ะค่ายทหารจะอยู่ตรงนี้จะไม่เห็นเพราะไม่ค่ายทหารก็อยู่ใน เอาทำจากไม้ไผ่นะแล้วก็ซ่อนๆอยู่ในในตัวในนู่นนะครับ
เดี๋ยวเขาก็ต้องรักษาไอ้นี่เนาะ
อ่า
ทางชายแดน
ก็เราก็จะเห็นทหารของเมียนมาแล้วก็จะเห็นทหารไทยเลยครับอยู่ฝั่งนู้น
เป็นมันด้วยค่ะ
ที่นี่ก็จะ ทำเกษตรพื้นที่สูงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหากินกาแฟกาแฟจะมีหรือเปล่าไม่รู้ ขับรถมายังไม่เจอรถรถนักท่องเที่ยวเลยเนี่ย สหกรณ์
มีแฟดด้วยเด้อ
พญา ฮะ
มีแฟดด้วยนะ
ขนส่งนะนี่เป็นหมู่บ้านเขาตตอนจะอ้อมออกอาจจะต้องใช้ จี พี เอส หน่อยว่ามันอุ้ยไม่รถตู้ไม่ไหวมั้งวะ
เป็นยังไง
ชันมากและแคบมาก
เส้นนี้นะ
ถ้าจะอ้อมออกไปทาง ทางไล่หัวไม่คำอ่ะ
อ๋อเราก็ต้องเอาที่เดิม
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูกัน เนี่ยมันจะมีร้านกาแฟกาแฟนะข้างในมั้งเดี๋ยวพาไปเดินดูครับ ไม่คิดว่ามาจนสุดชายแดนจะเจอบ้านหลังโตๆใหญ่ๆอย่างนี้นะ นี่อันนี้เหมือนในเมืองไปเลย
น่าน่าจะเป็นสไตล์คนจีนแล้วนี่นะ
อ่า
กึ่ง
ใช้เกียร์ต่ำ นี่ก็เป็นอาหารจีนเห็นไหม อาหาร น่ากินนะร้านอย่างเงี้ย อากาศอากาศไม่ร้อนนะครับอากาศเกิดถือว่าสบาย พอมันอยู่สูงมากที่นี่สูงคือเหมาะแก่การปลูกชานะครับ ไปเราขี่รถวนดูเนาะมามาถึงนี่โอ้กำลังตากชาเลยไปดู
นี่นี่นี่เขากำลังตากชามดิ
กำลังตากชาเลยใบชาครับชาเขียว มาที่นี่เดี๋ยวพาไปกินนี่กำลังตากชากันเลย สดๆใหม่ๆเดี๋ยว
อืม
ไปกินชาเขียวแก้วละพัน
เนาะ
นะ
นิสัยล่ะ
ก็ค่าน้ำมันรถมาพันยังไง ชาเขียวก็สามสี่สิบบาท
อ๋อ
แต่ว่าชาเขียวที่นี่น่าจะแก้วละเกินพันครับ มายากจริงๆผมเคยมาแล้วจำได้อยู่วันนั้นเรา ซี อาร์ เอฟ มา มันจะทางไม่ค่อยจะดีอ่ะที่จะไปอ้อมออกทางตรงนั้นไม่ไม่ไปดีกว่า กลับทางเดิมแต่เรามาหากิน
อ๋อ น้ำชา
ชาเขียวแก้วละพัน อยู่แถวนี้แหละ ที่นี่มีโรงงานชาเยอะแยะ
ค่ะเมื่อกี้ก็เห็นร้านกาแฟร้านชา
มีร้านชาใหญ่ๆที่นี่เน้นจะเป็น ถ้าที่พญาไพรนี่เน้นจะเป็นไร่สวนชาครับถ้าไปอีกบางจุดก็เป็น
เป็นกาแฟ
กาแฟนะครับแต่ที่นี่เน้นเน้นชาครับเป็นแหล่งขึ้นชื่อเลยแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาร้านกิน ชาเย็นๆสักแก้วเนาะ
จ้ะไป
โอเคไปไป
เส้นทางมาก็ประมาณนี้เลยเนี่ย มาเจอแล้วค่ะ เกือบ
เมื่อกี้หลงเข้าไปในป่า
เกือบไม่ได้กินละ
โอ้ จะมีร้านอย่างนี้อยู่อย่างนี้ด้วยเหรอโอ
น่ารักมาก้เลยอ่ะป้าป้าป้าลงไปดู
เออไม่อยากเชื่อ ไม่อยากเชื่อจริงๆอันนี้อันนี้ยอมยอมแพ้ ยอมแพ้คนที่นี่ ข้างบนมันมีร้านชาเขียวหกแปดนะแต่ว่าเอานี่แหละเจอก่อนนี่แหละขึ้นไปไม่ไหวแล้วน้ำมันรถหมดเป็นพันกว่าละ เดี๋ยวไปกินชาเขียวสักแก้วดิ
ค่ะปะเข้ากับฉันเลยอ่ะ
ฮะโอ้แต่งร้านสวยเนาะไม่อยากเชื่อข้างบนนี้มันจะมาจะเจอของดีขนาดนี้ น้องฝ้ายเขาจะกินนี่ชาเขียวผมจะกินชาดำมะนาวเย็น ชาดำแอปเปิลเย็นก็มีโอ้ร้านแต่งร้านสวยมากเลยไปนั่งไปดูข้างนอกหน่อย โอ้ โอ้แต่ข้างนอกข้างในเพลงดังกว่านอกอีก <laughs> โอ้เป็นยังไงคุณเธอ
มากเลย
เออ มาถึงอย่างนี้ได้ยังไงเรานี่
อ๋อเป็นบ้านของตัวเองด้วยนะเนี่ย
เมื่อกี้เราหันหัวรถกลับไปแล้วนะ โอ้โหแต่งร้านหรูมากเลยอะ
นี่ลุงเด่นเดี๋ยวพา
ฮะ
เอฟ ซี มาดูดิก่อนไม่ใช่แค่นี้นะ
เอ๊ะ ไหน อะไร
เรามาดูมุมนี้
เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย มันมาสู่ประเทศแล้วนะเนี่ย
มาดูด้านหน้าเราเห็นข้างหน้าเป็นอย่างนั้นดูข้างหลังเขาก่อน
ไหน โอ้โหโอ้ สวยมากเลยบ้านหลังนี้เนาะ หรูมากเลยทั้งหรูทั้งสวย
เนี่ยข้างหลังเราเออมันเหมือนบ้านพัก
นี่ข้างหลังข้างหลังนี่คือเป็นไร่ชาโอ้มีที่เช็คอินใช่ไหม
อืม
เนี่ยเดินเดินไปแล้วก็
เอฟซีคะอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ
แต่บอกไม่ถูกนะ
บอกไม่ถูกแต่ว่ามาเรื่อยๆค่ะ
ชื่อชื่อ ชื่ออะไรไม่รู้เธอจะเข้าห้องน้ำพอดีไม่ใช่เหรอ
ใหม่ ใช่ค่ะ
อันนั้นมันเลดรู้อันนั้นห้องน้ำ
อ่า
ชื่อร้านอะไรไม่รู้ร้านออกสไตล์เกาหลีญี่ปุ่นหน่อย
อ่ะออก
My Home My Home
อ่า My Home
ตั้งตั้ง จี พี เอส นะครับมากินร้านอาหาร My Home My Home นี่ อืมสวย แล้วก็ ดูดีมากอ่ะ
ดูดีมาก
มีที่พักด้วยเหรอเนี่ย
ก็น่าจะเป็นที่พักด้วยเหรอลุงเด่น น่าจะอืมไม่ไม่
มันเป็นโรงแรมด้วยเหรอข้างล่าง
ไม่ใช่เป็น
โอ้ข้างล่างนั้นลูกค้าก็มานั่งกินครับ
เป็นบ้านของเขา
ยังรู้เลยแหละ
โอ้
ยังรู้เลยแหละ สวย
อากาศหนาว
อ่า
ช่วง
นี่เดี๋ยวยืนตากแดดแต่ไม่ร้อนนะครับที่นี่ลมเย็นอากาศสบาย นะอากาศดีถ้าแต่ไปดูเมนูเราหน่อย ร้านน่านั่งมาก มากี่ครั้งทำไมไม่เจอเนี่ย เปิดมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
เปิดมาจะเข้าปีที่สองแล้ว
ปีที่สองอ๋อแต่ช่วงก่อนนั้นก็อาจจะติดสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคนก็เลยน้อยเนาะ แต่งร้านได้สวยมากเลย
เป็นมีที่พักด้วยเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะแต่ว่ายังไม่เปิด
อ๋อ ยังไม่ได้เปิดอ๋อ
อ๋อ แต่ที่นี่มีที่พักด้วย
มีที่พักด้วยถ้ามาเที่ยวก็มีที่พักมีร้าน
ชื่อร้านอะไรนะครับ My Home นะครับ
ใช่ค่ะภาษาจีนก็วอเตอร์จา
วัตเจีย
วอเตจาสำเนียงเราไม่ได้หรอก
วัตเจีย
อะไรนะอะไรนะ
วัตเจีย
<laughs> ก็บรรยากาศดีมาเกือบไม่ถูกเมื่อกี้หลงออกไปทางนู้นอ่ะ
อ๋อ
ที่ถ้าผมจะเอารถตู้ไปออกไปทางนู้นฝั่งทางนั้นจะสะดวกมันรถตู้มันไปไหวไหม
ไปได้ค่ะ
ไปมันไปออกที่ตรง
ชาน้ำมันอะค่ะ
ผมไปผมเคยเอามอเตอร์ไซค์มันไปยากมากเลยนะแต่รถตู้ได้เหรอครับ
รถตู้เหรอคะ
เนี่ยรถตู้คันใหญ่เนี่ย
รถอะไรพวกนี้ผ่านผ่านได้นะคะทางไม่ได้แย่มากค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมแล้วก็ไปออกตรง อะไรนะทุ่งดอกบัวตองใช่ไหมครับเส้นเส้นทุ่งดอกดอกบัวตองใช่ไหม
ดอกบัวตองไม่ทราบไม่รู้ค่ะว่าไปทางนู้นหรือเปล่า
แต่แต่มันจะเป็นวงกลมออกไปทางทางเทิดไทยเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่รถตู้ไปได้เนาะ
รถตู้น่าจะไปได้นะคะเพราะว่าบางคนก็เอาไปอยู่นะ
<laughs> น่าจะนี่ หนูหนูไปนานหรือยัง
คือไม่ได้การันตีใช่ไหม
หนูเป็นคนที่นี่ค่ะ
ไม่ใช่หนูเคยขับรถไปทางนู้นไหม
ไม่เคยขับรถไปค่ะ
อ่า
แต่แต่เห็นเอ่อลูกค้าเข้ามากินแล้วเขาก็มาเส้นนี้ได้ใช่ไหมคะอ่า
อ่า จะลองไปดูไหม
<laughs> เอาไว้ละ
ไอ้เมื่อกี้เส้นที่เราหลงไปเมื่อกี้แหละมันจะเป็นเส้นนั้นแหละ
ได้เหรอ
ได้แต่ว่า
แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าเสี่ยงดีกว่านะคะ
ใช่ไหมเนาะ
อย่าเสี่ยงดีกว่าค่ะ
กลับทางเดิมดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เออเออน่าจะโอเคกว่า วิวสวยไปนั่งไหนดีไหมไปนั่งดู อ่ะให้นั่งเลยมานั่งเลย มามาสุดประเทศเลยนะครับเนี่ยแต่มามาเจอ ได้ นะเดี๋ยวนั่งกิน
แค่เขา
เดี๋ยวนั่งกินชาแป๊บนึงแล้วก็เราก็จะเดินทางกันแล้วครับไม่ได้นั่งนานนะก็มาให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศเฉยๆว่า เฮ้ยสุดเชียงรายแล้วนะเนี่ยสุดชายแดนเมียนมาแล้วนะครับเนี่ย มีร้าน
ถ่ายรูปไว้ได้ไหมอ่ะอยากทำแบบนี้
โอ้ถือว่าหมดเท่าไหร่
ไม่ทำเราไม่ต้องทำอย่างทำแบบนี้เนี่ย
อันนี้ไปทำไปทำตรงที่บ้านนั้นก็ได้นะไอ้ที่เราจะทำกันเนี่ยเราไม่เอาไม้ไผ่แล้วเราทำอย่างนี้มันก็โอเคนะ นี่มาแล้วครับชาดำมะนาว กับชาเขียว ที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของชาเลยนะครับมาที่นี่ไม่มีต้องเน้นชา
มันเป็นชานะ ชาเต็มไปหมด
ชาเต็มไปหมดเลยนี่ชาเขียวดังนั้นลองลองชิมดูดิโอ้หน้าตาสีสันหน้าตาชาเขียวดูดิ
ไม่อยากเปิดหน้ามาเลยอะไม่เข้ากับ
เข้มข้น
<laughs> สถานที่เขา
ย้อนแสงมากเลย ชิมดูซะ
ขึ้นชื่อต้องชาเรื่องชาใช่ไหม
อืมมาที่นี่ต้องกินชาครับ
อืม
อืม
โอ้
นี่ชิมหน่อยสิ
หอมมาก
ฟังก็พอ
อืมอะไรไหม
ว้าว
หาทานยากด้วย
อุ้ยหอม
เนี่ย
กลมกล่อมเหมือนเหมือนกินชาสดเหมือนบอกไม่ถูก
หอมมันไม่เหมือนชาส่วนมากที่เราไปกินมันจะออกเป็นเหมือนกลิ่นผง
ชาผงใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่
อืมเอออันนี้กลิ่นเกรดดีมากอันนี้เป็นชาชาดำครับไม่รู้เป็นยังไงไม่เคยกินเหมือนกันแหละเคยกินแต่ชาเขียวชานี่แหละ คุ้มค่าไหม
คุณค่า
แก้วละพันเนี่ย
อืมอร่อยด้วยรสชาติดีมาก
<laughs> เอาดีแล้วครับได้ค่าน้ำมันละโอเคอยู่ โอเคโอเค
อะไรเนี่ย
ย้อนแสงไหม
เธอทำอะไรที่หน้าผากเธอเช็ดออกหน่อย <laughs> โอเค
อ่า เอาชาเอาชาทาได้
เป็นไง
อืมอยากให้เธอได้ชิม ไม่เคยกินชาอย่างนี้
อร่อยเนาะ
มีขายไหมเนี่ยชาอะไรเนี่ย ลองชิมดูดิ
มันหอมอันนี้เป็นยังไง
แก้วเท่าไหร่ก็ก็ก็สมไม่ไม่เหนื่อยกับการขับรถมา
ว้าว
เออบอกไม่ถูก
อร่อยมากหอม
เราต้องรีวิวร้านลาบรีวิวร้านแต่เรารีวิวร้านชาคือจะเป็นยังไงคือ บอกไม่ถูกอ่ะ
มันหอมอร่อยดี
เหมือนกินอยู่ในสวนชาเลยอ่ะบอกไม่ถูกแต่อร่อยมาก
โอ้การันตีการันตีมากินเลย
อ่า
มากินชาอร่อยแล้วก็มาชิมบรรยากาศชมบรรยากาศ เนี่ยรถก็มาเรื่อยๆลุงเด่น
อันนี้ก็คือเหมือนกินอยู่ในสวนชาเลย อารมณ์แบบบอกไม่ถูกอารมณ์เหมือนเรานั่งกินในสวนชา ร้านนี้ก็เด็ดมากไม่เคยกินไม่เคยสั่งเลย
หนู หนูเป็นคนชอบชอบกินพวกกาแฟพวกกินอย่างเงี้ยลุงเด่นเชื่อไหม ข้างล่างน่ะไม่เราไม่บอกชื่อร้านเนาะ
อ๋อ อืม
ร้านใหญ่ๆอ่ะยังไม่ได้รสชาติอย่างนี้เลย
อืม
เชื่อไหม
อืม ร้านดังๆอ่ะ
ใช่
คนไปเช็คอินเยอะๆยังไม่เท่านี่เหรอ
อืม
อันนี้ก็เคยกินกันไม่เคยไม่เหมือน
เรื่องเรื่องเรื่องคาเฟ่ถามน้องฝ้ายเพราะว่าชอบไปนั่งชอบไปชิม
อันนี้บอกเลยว่าอร่อยสุดที่เคยกินมาตั้งแต่เกิดมาว่ากันเถอะ
หอม
อืม
หอมเนาะ
อันนี้อร่อยสุดตั้งแต่เคยเกิดมาเคยกินด้วยกัน
อร่อยอร่อยอร่อย
จริงจริง ชาดำอะไรมัน
อันนี้ก็อร่อยเนี่ย
อันนี้ก็ถือว่า เกรดที่สุดที่เคยกินมาเหมือนกัน ไม่ได้โม้
พี่จิ๋ว
ไม่ได้อวย
พี่จิ๋วชอบกินชาเขียวถ้าได้กินร้านเนี้ยเนี่ย
อืม
จะลืมร้านตรงนั้นไปเลย <laughs> เพราะไปเมื่อไหร่จะพาไปนั่งกินร้านตรงนั้นก็ว่าอร่อยแล้วเนาะ
เออ อร่อยจริงบอกไม่ถูก
อืม
แต่ไม่แพงเลยอ่ะถ้าแค่อร่อยก็ไม่ไม่ถือว่าแพงเนี่ย
ไม่ อืม
โอเคไป
ไม่ไม่ไม่ได้นี่นะลูกค้ามาเรื่อยๆเนาะลุงเด่นเนาะขนาดอยู่แบบ สูงมากแล้วก็
เพื่อนๆต้อง
อยู่ลึกมาก
search ในจี พี เอส มาเพราะว่า คือเรามาแบบหลงทางนะ ชื่อร้าน My Home
My Home ค่ะ
อืม
อะไรต้าเจียต้าจาอะไรสักอย่าง
มีภาษาจีนด้วย ลองมาชิมตักปักหมุดมาเลยบ้านพญาไพรแล้วก็มา My Home
วออะไรนะสักอย่างเนี่ยวอต้าจาอะไรสัก
ไม่รู้จำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวกินเราก็จะเดินทางกัน
ค่ะ
อร่อยจริงจะพาไปจุดเช็คอินที่
อืม
สวยที่สุดของร้าน
นี่ก็เป็นห้องพักแล้วนะ
เมื่อกี้ไปเช็คไปจ่ายเงินมานะครับแก้วเท่าไหร่นะ
อ่า
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทแปดสิบบาทสองแก้ว
ร้านดังๆนี่แก้วละหกสิบนะ
หกสิบ
ไม่สู้รสรสชาติไม่ได้อย่างนี้เลยนะ
หกสิบแปดสิบร้อยยี่ก็มี
มีด้วยเหรอ
มี
ชาเขียวเลยนะแก้วร้อยยี่นะ
แต่เขาจะมีไอ้ขนมปังนั่นให้ด้วย เป็นเค้กไง
อืม สบายดี ลืมไปมามาสบายดีเขาจะรู้จักแล้วฮะ
อันนี้เป็นเมล็ด
นี่ไปถ่ายรูปนี่ให้เธอขึ้นไปถ่ายตรงนั้นนะพี่ไม่ขึ้นหรอกพี่อยู่อยู่ตรงนี้ให้
โอ้ย
นะเธอไปปิดคลิปบนนั่นเลยนะ
หลอก หลอกฉันมา
ฮะ
หลอกฉันมาตกหรือเปล่าเนี่ย
แล้วเธอก็ไปถ่ายคลิปข้างบนด้วยนะเขาไปอยู่ฝั่งไหนถ่ายอ่ะฝั่งนู้นนะ ขึ้นไปเลย นะ เมื่อกี้ลืมติดไมค์ไวเลสให้ เอออ่ะ เป็นไง
อากาศดีมากสวย เฮ้ยตรงนี้สวยมากเลยเนี่ย
เออ เสียวมันอ่ะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งน่ามาเช็คอินนะครับ อากาศที่นี่ ตอนนี้เวลาประมาณสักกี่โมงเนี่ย บ่ายสามกว่า อากาศ เริ่มจะหนาวนะ บอกบอกเลยตอนนี้มันเริ่มจะหนาวนะครับแล้วท้องฟ้าสีครามสวยงามมากนะครับ ได้มาเชียงรายมาเที่ยวดอยแม่สลองแล้วก็ลองมาเที่ยวนี่ที่นี่ดูนะครับ อ่า บ้านพญาไพรนะครับ ที่ทางที่จะมา เอ่อ ดอยเทอดไทย นะครับ ถ้าดอย แม่สลองก็แยกอีกหนึ่งดอยเทอดไทยก็อีกแยกหนึ่ง แล้วก็มาสู่ที่บ้าน พญาไพรครับ ตรงนั้นก็เห็นหอบัญชาการด้านของทหารนะครับเท่านั้น อันนั้นวัดพม่านะครับพี่น้องเนี่ยนั่นค่ายทหารนะครับเนี่ยนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ขีเขียวๆนะครับนะค่ายทหารพม่านะครับ มีมีเสาวิทยุเสาวอเสาอะไรอยู่นั่นคือค่ายทหารพม่านะครับ ไม่มีอะไรแบ่งแดนนะตรงนั้นเองนะ ไม่ได้มีแม่น้ำกั้นเดี๋ยวไปดูหน่อยไปดูด้วยคน
อืมเธอหนักหรือเปล่า
โอ้
ระวังนะ
เฮ้
อายุเธอเอออายุเธอว่ะ <laughs>
หึ มันไม่เกี่ยวกับอายุเลย เฮ้ เกี่ยวอะไรกับอายุ
ไม่ น้ำหนักเธอเยอะไหม
ลุงยังไม่แก่
โอ้ยเธอเนี่ยอากาศดีเนาะ
หรอกนะอืม
อยู่ตรงนี้สวยมาก
นี่ เดี๋ยวให้ดูให้ดูค่ายทหารอีกทีหนึ่ง นู่น นู่นดูค่ายทหารค่ายทหารพม่านะครับ ตรงนั้น นี่มีเสาวิทยุอยู่ ใกล้ๆนี่แหละ
ตรงนั้นนะเขาก็น่าจะทำอีกนะเห็นไหม
อ่า
แสดงว่าดอยนี้เป็นของเขาหมดเลย
ที่ที่จริงก็เขาก็เป็นเจ้าของสวนชาที่เขามาทำได้ขนาดนี้นะทำทำหรูด้วยเห็นไหมดู
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาก็ทำชาอร่อยด้วย
นี่ นี่ทำชาเขาก็ทำอร่อย ก็ดูหรูด้วย แล้วก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด
แล้วก็อากาศหนาวนะคะมีที่พักให้แล้วก็ ตอนหมอกเขาลงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเนาะตรงนี้จะ
อืม ทะเลหมอก
ทะเลหมอกตรงนี้จะสวยมากเลย
ถ้าหน้าหนาวนี่เรียนเชิญเลยแหละ
ค่ะ
ขณะตอนนี้ก็ยังก็ยังเย็นอากาศสบายดี แล้วก็ชาที่นี่บอกเลยว่าอร่อยสุด
แมน
คุ้มค่ากับการเดินทางมาครับ
คุ้ม มามา
ก็แก้วละพันนั่นแหละ ถ้ามาจากเชียงรายอ่ะแก้วละแก้วละเกือบพัน
ค่ะ
ถ้ากลับไปก็คงจะพันพอดีอ่ะค่าน้ำมัน
เพราะว่าขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา
เออ แต่มันสนุก แต่มันขับมาแล้วมันสนุกครับ
เกือบสุดดอยเลยเนาะ
อืมคุ้มคุ้ม
ที่อยู่ตรงเนี้ย
ก็คือ
แต่มันมีอีกร้านหนึ่งที่ลุงเด่นว่านี่
นี่นี่น่าจะนี่แหละ จี พี เอส บอกให้ไปตรงเนี้ย
อืม
น่าจะน่าจะบ้านหลังนี้แหละ ก็นั่นก็เป็นชาหกสิบแปดมั้ง แต่แต่ที่นี่ ที่นี่ดูดีอ่ะ
ตอนนี้โอเค
เดี๋ยววันหลังเราอาจจะไปร้านนั้นต่อ
ค่ะ
เราตั้งใจไปนู่นแต่ว่าเรามาเจอไมโฮมก่อน ก็อากาศดีสวยครับเนี่ย
เห็นไหมทุกคนก็มาเช็คอินกัน
ไปละเดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปเดินตลาดบ้านเที่ยวไทย
ค่ะ
ติดตามได้ทั้งช่องของครัวลุงเด่น Family แล้วก็รถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นนะครับ ชานี่ทำให้หัวใจเต้นเหมือนกันนะ ต้องหาอะไรถอน สามโมงกว่าแล้วเนี่ย
แกเนาะโอ้ขี้บ่นปะไม่ได้เป็นอะไรหรอกเป็นความคิดของเธอเอง
ฮะ ไปแล้ว ไม่หมายถึงว่ามันก็มีมีคาเฟอีนนิดๆเนี่ยให้แบบหัวใจแบบเต้นแบบไวกว่าปกตินิดนึง
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป บ่นวะ บอกว่าเขาแก่แล้วบ่นนี่บ่นกว่าเขาอีก ไปนั้นครับพี่น้องเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วเราก็จะเดินทางกันนะครับมีโอกาสลองแวะมาเที่ยวดูนะครับบ้านพญาไพรนะครับก็
ขอบ ค่ะ
ชาอร่อยมาก
ค่ะ
นะครับ
จะกลับร้านไมโฮมอ่ะบอกบอก
เดี๋ยว อ่าร้านไมโฮมไมโฮมเช็คอินได้
ค่ะ
เฮ้ยเหนื่อยจัง
เหนื่อย
เดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดเย็นต่อแล้วก็ซื้อกับข้าวกับปลาจะไปกินข้าวบ้าน
<laughs> ค่ะ
อ่าบ้านน้องมอนนะครับจะมีเมนูไหน
จ้ะ
เต็มตู้เย็นเลยแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปดูไปช็อปตรงตลาดบ้านเทิดไทยอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
จะเป็นเมนูไหนรอติดตามนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับรถตู้นอนนอนทัวร์กับครัว Family ไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่ <laughs> ค่ะ
Family ตลอดทัวร์กับครัวลุงเด่นขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
สัวัสดีค่ะโอ้โห
บไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอรูปขอขอขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง
บาย